You held me down, but I broke free.
ตามอยู่โดน
I found the love inside of me. Now I don't need a hero to survive.
ยีน่ายี น่ายีน่ายีน่ายีน่าเล่นกู
'Cause I already saved my life.
ได้สองได้สอง
'Cause I already saved my life.
ตายสอง ตายสี่
'Cause I already saved my life.
อืมอ๋อเป็นระบบเลยฮะ
ยิงมันลงไปล่างอะยิง
รู้แล้วไม่กลัวหรอก
หึ
ยีน่าแม่งแรง
อืมแม่มันลาตัวเล็กไว้ไอ้เหี้ย
เข้า เข้าอ่ะ
ไม่เข้าไม่เข้ามันลาตัวเล็กเลยลาตัวเล็กหมดเลย
ดอจบบนนี่หว่า ระวังแอลดอด้วยเอเลนดอด้วย
อืม
อ้อมมานี่ดิอ้อมมานี่ดิจะเล่นก่อนอ่ะอ้อย
บอกไปแล้วว่าในพุ่มมีตัว
อ้อยไม่อ้อมมาวะ มึงงงอะไรวะ เฮียห้าเลย เฮียกูไม่ได้ขีบเลยโอ้เฮีย
เพนเจ็บเพนเจ็บ เฮ้ยมันเบ้าเลย
เอ้ย ตาม ตามอยู่โดน
หมาข้างหลังตายไว้เหี้ย ยังไม่สี่นะเล่นได้อยู่นะ
ยีน่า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 เล่นกู
เออ ยิงนี่อยู่นี่อยู่
ดอมาแล้วดอมาแล้วกดเกิดมา เฮ้ยได้อยู่กูดีนะ
อืม
กูเล่นต่อไม่ได้หมดละ เฮ้ยเอ้า
ไม่ไหววะเฮียอ้อยไม่อยู่ไอ้สัส
พาณิชย์ไปแล้วเหรอ
เนี่ย ไอ้ป๊อตเกิน
ปอดเกินเองปอดเกินอ้อย
เออแล้วกูตาย
ทีเดียว
เฮ้ยหูแม่งอันตีว่ะเฮีย หูมึงเอ็กคาลิเบอร์แม่ง
กู้ไอ้ดอเจ็บ
แม่งเอ็กเบอร์ผิดฝั่งเลย
หุยอิงจะตาย ระวังบินระวังบิน
เออ
จีนกปะวะเนี่ย ได้ไปแล้ว
โอ้ยทีเดียวไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเทน
อ้อยอะ timing เมื่อกี้หน้าลงมาก่อนพี่
เอานี่เอาตัวนี้ก่อนเพื่อนเออตัวนี้ก่อน ไม่ต้องรีบไปเฮีย
ไม่ตาย
ไอ้เฮีย นี่เฮียกลางเลย
อืม
แกนดอยไงนะ จีน่า
อืม ตัดแล้วตัดตัวเล็ก ลองดูแดงมันนี่แดงมันโดนดออยู่ไหนเอ่ยดออยู่ไหนเอ่ย นกชั้นนกชั้น5 ทีแล้วระวังป้อมล่างดออยู่แอลแน่เลยอ๋อมันเปิดมังกร ยังไงยังไงอ้อยอ้อยยังไงจะเอาป้อมหรือจะเอาอะไร ไปเอาป้อมไปอ้อย เร็ว อายาน่าจะกลับช้าอยู่อะ โถอ้อย
ก็เอาไฮยาได้นะ
อ้อย
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ้อยไม่น่าอ้อมเลยน่าจะสนป้อมก่อน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เพื่อนตายด้วย
หนุ่มเล่นเฮียเหรอเอ้ยฮัลโหล
Your tower has been destroyed.
ไม่ทำเฮียหลังป้อมมันเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ไหม
สีฟ้า
เฮ้ยช่วยอ้อยหน่อย บูเร็วเพื่อนเดี๋ยวยีน่าเข้าน่ะ
กลางกลางกลาง
เรียบร้อย
กลางแตกเลยไอ้เหี้ย กันได้อยู่ช่วงทีนะ
มันจะเอาล่าง
โอ้ยเหี้ยโจรยิบหายเลยสัตว์
ตายปะน่ะ
ตัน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 
บินบินบิน
ยิงมันลงไปล่าง
อืม
อีหน้าอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อะอยู่บน
เรามังกรแล้ว
เชื่อจะเนียนป้อม เดี๋ยวกลางไว้
นี่หนีได้อะ โอ้ยเหี้ยเอาไม่แตกด้วย
เออรอมันเดินมาดิ
ป่วยเน็ตไหลแม่ ไม่หนึ่งความหวังที่มึงแล้ว
ก็อยู่ที่ทุกคน วางมันใส่นะเว้ยต้องเสียฟิกเสียอะไร
เฮ้ยกูรับแต่ละกิวมากเลย
ใส่จริงมันใส่จริง
กลางกันไม่ได้
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
น่ารักดีอ่ะ
เรียบร้อย ดีน่า ลิงตัดแดงเลย เวฟมาปะ จีน่าอยู่เนี่ย
ยังยัง
แม่งเซ็งตรงที่ว่า late game แม่งยังมีฮายาเนี่ยไอ้เหี้ย
คอมโบเดิมๆเลยไอ้เฮียไอ้เฮีย อาชีโดดไอ้เฮียโดดใส่สัส ล่างล่าง
มันมาดักกูมันมาดักกู
กูไปซ้อนกันกูไปซ้อนกัน ค่อยเล่นนะ
ออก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 
พี่เอาได้
ตายสองตายสอง ตายสาม ตายสี่
ตามหมดเลย เป็นดอกกดเกิดมา เอาเพื่อนเอาไอ้เก็ตแป้งมึงพุ่งไปไหนของมึงวะเนี่ย
เอ็นดอ
มันโหนสลิงอยู่ใจเย็นเด้
เฮีย ไปถึงเมกาดิ
หมดไป
ไอ้เหี้ยป้อมก็มีไม่โหดไม่โหดไอ้สัตว์
Mega kill
ไงอ่ะเมกาคิวอ่ะ
ไปแล้ว ดันหน่อยดันหน่อยแรงแล้ว ยีน่ายีน่า โอ้ยหูยตรงนั้นก็สวยว่ะ
กูตันกูตันกูตัน
อืม ตายยีน่าตาย
ตายสี่แล้ว
ตัวมันแก้ทางใช่ไหมอะยีน่า
กูกันล่างให้กูกันล่าง
อ้อยเอ้ยอ้อย อ้อยอยู่ไหนวะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
จบ ฝืน
จบเลย ไม่ระวังพยาเกิดลำ
จะเกิดแล้วจะเกิดแล้ว ระวังฮายาลัม
กูฟรีกูฟรีกูฟรี เข้าไปยิงในเข้าไปอุ้ย ให้กูตีหน่อยให้กูตีหน่อย
กูมีเกิดกูมีเกิด
ไอ้อ้อยไม่ตีวะไอ้เหี้ยอ้อยทำเหี้ยอะไร
ถอยเขาข้อถอยอยู่เมื่อกี้นะก็ถอยกลับมา
โอ้ยมีวินเมจว่ะ
เหี้ยอ้อยหาที่โหนอยู่สัส
โหแล้วปวดเลยแม่งโหดตรงกลางกูจะร้องไอ้สัตว์
ดีนะเอลสูแบกคุย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ